คนรักสัตว์หลายคนมักจะใจอ่อน เห็นหมาหรือแมวมองจ้องเวลาทานข้าว ก็อดไม่ได้ที่จะแบ่งให้กินบ้างด้วยความรัก แต่รู้ไหมว่า อาหารบางอย่างที่เรากินได้ทุกวัน อาจเป็นพิษสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยที่เราไม่รู้ตัว บางอย่างถึงขั้นทำให้สัตว์ตายได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง เพียงเพราะเราไม่รู้ว่าให้ไม่ได้ วันนี้เราจะพามารู้จักอาหารคนที่ห้ามให้สัตว์เลี้ยงกินเด็ดขาด เพื่อให้ทุกมื้อที่เรารักไม่กลายเป็นภัยเงียบสำหรับน้องหมา น้องแมวที่รัก หนึ่ง. ช็อกโกแลต ศัตรูอันดับหนึ่งของสุนัข ในช็อกโกแลตมีสารที่ชื่อว่า ทีโอโบรมีน ทีโอโบรไมด์ ซึ่งสำหรับคนแล้วไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับสุนัขมันคือพิษร้ายแรง แค่ชิ้นเล็กๆ ก็สามารถทำให้เกิดอาการ อาเจียน ท้องเสีย หัวใจเต้นผิดจังหวะ ชัก หรือแม้แต่เสียชีวิต โดยเฉพาะช็อกโกแลตเข้มข้นหรือดาร์กช็อกโกแลตยิ่งอันตรายมากขึ้นไปอีก สอง. องุ่นและลูกเกดตัวเล็กแต่พิษแรง หลายคนอาจคิดว่าผลไม้คือของดี แต่องุ่นและลูกเกดเป็นของต้องห้ามสำหรับทั้งสุนัขและแมว ยังไม่รู้แน่ชัดว่าสารใดในองุ่นที่เป็นพิษ แต่พบว่าสัตว์บางตัวถึงขั้นไตวายเฉียบพลัน หลังจากกินองุ่นหรือแม้แต่ลูกเกดแค่ไม่กี่เม็ดเท่านั้น สาม. หัวหอม กระเทียม ต้นหอม ทำลายเม็ดเลือด กลุ่มผักในตระกูลอัลลิเนียม เช่น หัวหอม กระเทียม ต้นหอม กุยช่าย เป็นอันตรายกับเม็ดเลือดของสัตว์เลี้ยง การกินเข้าไปจะทำให้เม็ดเลือดแดงถูกทำลาย ส่งผลให้เกิดอาการ ซีด อ่อนเพลีย หายใจหอบ และในกรณีรุนแรงอาจถึงขั้นเสียชีวิต แม้จะเป็นผงปรุงรสหรือแบบแปรรูปแล้วก็ยังมีพิษอยู่ สี่. นมวัวไม่ใช่ทุกตัวจะดื่มได้ ภาพแมวกินนมดูน่ารักในหนังการ์ตูน แต่ในชีวิตจริง แมวส่วนใหญ่ย่อยแลคโตสในนมวัวไม่ได้ การให้แมวกินนมวัวอาจทำให้เกิด ท้องเสีย ปวดท้อง ถ่ายเหลวเป็นน้ำ ควรเลือกนมสำหรับสัตว์โดยเฉพาะ หรือปรึกษาสัตวแพทย์ก่อนเสมอ หก. แอลกอฮอล์แม้เพียงนิดเดียวก็ถึงตายได้ สัตว์เลี้ยงไม่มีระบบร่างกายที่รองรับแอลกอฮอล์ แค่จิบเดียวอาจทำให้เกิดภาวะ ระบบประสาทกดตัว อาเจียน หมดสติ หัวใจล้มเหลว อย่าเสี่ยงให้สัตว์เลี้ยงเข้าใกล้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือแม้แต่น้ำหมัก เจ็ด. คาเฟอีน ไม่ใช่แค่กาแฟ แต่อันตรายในหลายรูปแบบ ในกาแฟ ชา เครื่องดื่มชูกำลัง หรือแม้แต่บางขนมหวาน มีสารคาเฟอีน ซึ่งทำให้สัตว์เกิดอาการ หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อสั่น ชัก อาจรุนแรงถึงเสียชีวิต ห้ามให้สัตว์เลี้ยงกินกาแฟ ชา หรือขนมที่มีคาเฟอีนเด็ดขาด แปด กระดูกไก่ แตกแหลม อันตรายสุดๆ หลายคนอาจเคยให้กระดูกไก่กับหมา แต่กระดูกที่ปรุงสุกแล้วจะเปราะ แตกเป็นปลายแหลม ซึ่งสามารถทิ่มเหงือก ติดคอ ทะลุลำไส้ ถ้าจะให้เคี้ยวกระดูก ควรเลือกของเล่นหรือกระดูกที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับสัตว์เลี้ยง เก้า ของทอด มัน เค็ม ทำลายตับอ่อนและไต แม้จะไม่ใช่พิษโดยตรง แต่ของทอด ของมัน และอาหารที่มีโซเดียมสูง อาจทำให้สัตว์เลี้ยงเป็นโรคตับอ่อนอักเสบ หรือโรคไตในระยะยาว อย่าให้สัตว์เลี้ยงกินขนมกรุบกรอบ หรือเศษอาหารมันๆจากโต๊ะอาหาร แล้วถ้าเผลอให้ไปแล้วล่ะ ถ้าคุณสงสัยว่าสัตว์เลี้ยงกินของต้องห้ามเข้าไป ควร หนึ่ง รีบสังเกตอาการ เช่น อาเจียน ชัก เดินเซ เบื่ออาหาร สอง อย่ารอให้หายเอง สาม โทรหาสัตวแพทย์ทันที หรือพาไปโรงพยาบาลสัตว์ใกล้บ้าน บางอย่างต้องทำให้อาเจียน หรือล้างท้อง การรอช้าอาจทำให้อาการรุนแรงเกินแก้ ปิดท้าย ความรักไม่ใช่แค่ให้อาหาร แต่คือการรู้ว่าอะไรควรให้ อะไรไม่ควรให้ ไม่ใช่แค่ให้เพราะมันร้องหรือเพราะมันอ้อน แต่ให้เพราะเรารู้ว่าสิ่งนั้นปลอดภัยจริงๆ รักหมารักแมว อย่าให้มันเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ รู้ไว้ใช้จริง เพราะแค่รู้สิ่งเล็กๆแบบนี้ ก็อาจช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงของคุณได้